Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
รับงาน
ออกงาน
งาน
คู่ครั้งแรกค่ะ
คู่ครั้งแรก
เป็นยังไงบ้างคะ
ครั้งแรก
อร่อยครับผมแล้วก็
อร่อย
อ่
happy
งานคู่ครั้งแรกอร่อย
า
อร่อยและ happy ครับผม
อร่อย
จริงๆก็ก็อย่างที่พูดเมื่อกี้เลยจริง
ค่ะ
ๆ ที่เราอยากรับงานนี้มากๆ เพราะว่าในรายละเอียดของตัวงานมีเขียนอย่างชัดเจนว่าจะให้พี่แอฟเขาทำ
อ๋อ
อาหารให้ ทาน
ก็เลย
ครับ
passion เราแรงมากเลยต้องรับงานนี้
อาใช่ <chuckles> ใช่ๆๆแล้วก็คุยกับพี่เขาเลยว่าเนี่ยพี่ enjoy enjoy ผมไม่ mind หรอกถ้าไม่อร่อย แต่ก็โอเคซึ่งก็อร่อย
แล้วอร่อยไหม
แล้วอร่อยไหมคะ
อร่อยอร่อยครับ
แล้วหวานด้วยไหมคะ
ครับหวานไหมครับ
ทำของคาว
เออ
อา
มีของหวานด้วยค่ะบนเวทีอ่ะ
อามีของหวานด้วยใช่ๆ
หวาน หวานไหมครับ
<laughs>
โอเค
แล้วอย่างอย่างแอฟล่ะคะน้องคุณบอกว่าอยากมางานนี้เพราะว่าอยากชิมฝีมือแอฟ
อา
เหตุผลนี้เป็นเหตุผลหลักที่เขาอยากจะทำงานนี้อะไรเงี้ยเราฟังแล้วรู้สึกไงบ้างเขารอคอยเลยนะเนี่ย
ใช่ <chuckles>
แอฟก็เลยถามว่าแน่นะ <chuckles> แน่ใจนะ
อา เรา เราไม่กดดัน
ก็ก็เป็นครั้งแรกของแอฟเหมือนกันค่ะในการแบบเอ่อออกอิเวนต์แล้วก็ทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าไม่กดดันตัวเอง แต่ว่ากดดันเขาแทนว่า <chuckles> เขาทำ
ใช่ค่ะว่าแน่ใจนะอาถ้าถ้าถ้าแน่ใจก็
ชิมแล้วจะเป็นยังไง
ยังไงก็อร่อยครับผมยังไงก็
เอา <chuckles>
เออ
อร่อย
แสดงว่าที่ผ่านมาเพียงไม่เคยทำอะไรให้ทานเลย
ยังไม่เคยครับยังไม่มีโอกาสได้ลองแต่ว่าก็จะก็ส่วนมากก็จะเป็นการซื้อของให้ทานมากกว่าแต่ว่าพี่เขาเป็นคนเลือกร้านเก่งมากเก่ง
ค่ะ
อ่า
มากๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราอยากชิมฝีมือเขามากกว่า
แน่นอน
มา ส
เขาสัญญาว่าจะทำสปาเกตตีให้ผมลองทานยังไม่เคยยังไม่ได้ทาน
กี่เดือนแล้ว
กี่เดือนแล้วคะที่สัญญา
อะไรนะครับกี่เดือนแล้วนะ
เป็นปีแล้วมั้ง <chuckles>
<chuckles>
จะมีค่ะ
จะได้เนี่ยได้หม้อทอดไปแล้วจะทำไหมคะพี่แอฟ
โอ้แน่นอนค่ะเพราะวันนี้เราลองแล้วง่าย
จะทำให้ทาน
ทำทำไมเป็นเมนูสปาเกตตี้คะแม่
อ๋อ ไม่ ตอนนั้นก็แบบนึกอะไรไม่ออก แต่ว่าหลังจากวันนี้น่าจะเป็นของทอดแล้วค่ะ
อา อา
อ่า
<chuckles> แต่ว่าของทอดในที่นี้ ก็คือยังเป็นของทอดที่ดีต่อสุขภาพ
อืม
ค่ะ
แสดงว่าจะมีครั้งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าใช่ไหมในการทำให้นนกุลทาน
แน่นอนค่ะ
อืม
หลังจากเราได้หม้อทอด Philips ไป
อา
เมื่อสักครู่มีการป้อนกันด้วยนะคะ
ครับผม
อ่า
เขินไหมคะ
อาจจะอ่าสกอ่าในนี้มีสคริปต์ไหมคะในเรื่องของการป้อนอยู่ใน
พี่แอฟ
ไม่มีครับไม่มี
สคริปต์ อ่า
อ๋ออันนั้นคือสดๆบนเวที
สด
อันนั้นต้องโทษพี่เอกกี้ค่ะ
อื
เขา
ๆโอ๊ยไม่
ม
ทำเขาทำหน้าที่ได้ดี
โทษผมไม่โทษพี่เอกกี้นะ
อ่าฮะ
เออผมไม่โทษพี่เอก
ไม่โทษเพราะว่ารู้สึกว่าดีดี
โอเค
คุณนนท์เขาอาจจะไปตกลงกับพี่เอกกี้หลังหลังไมค์ก็ได้ต้องสืบไหมครับพี่แอฟ
หลังเวที
เดี๋ยวกลับไปเช็ก
เออแต่ว่าอาการเราก็คือแบบว่าเขินมากเลยนะครับพี่แอฟค่ะ
เขินไหมคะ
เขินเหรอ?
เออ
เขินเสียงเคี้ยวหรือเปล่า
ทรงทรงทรงนี้ไม่น่าเขินผม
เออ
ทรงนี้น่าจะเขินคนดู
เออ
เขินเสียงกรอบหรือเปล่าคะ
เออ
นิดหนึ่งๆ
เพราะนนท์เพราะนนท์น่าจะรู้ว่าเวลาพี่แอฟเขินพี่แอฟน่าจะแบบ
อาการมาไง
มีการอาการเป็นยังไง
อาการประมาณไหน
ก็
เออเออ
เอออ่าอาการบนเวทีเมื่อกี้เลยอื
ใช่ ครับ
ม
แต่ก็จะแบบพูดอะไรไม่หยุดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
อ่าอันนี้
อันอันนี้
ครับใช่
พี่แอฟเขิน
เวลาเขาอยู่ๆเริ่มพูดแบบรัวๆๆๆๆๆๆมา
อ่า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 
อันนี้คือไม่ปกติ
อันนี้ก็ไม่ปกติ
อันนี้เป็นการป้อนกันครั้งแรกหรือเปล่า
โอ้
อะไรนะครับ
เป็นการป้อนกันครั้งแรกไหม
ครั้งแรกไหมครับ
ได้
แอฟอย่านิ่งแอฟอย่านิ่งค่ะ
ครั้งแรกบนเวทีค่ะ
อ๋อ
เออ
แสดงว่าแสดงว่า
ข้างล่างเวที
ก่อนหน้านี้มีการป้อนกันมาหลายครั้งแล้ว
มวยแก้ม
เอ่อผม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 ทำบ่อย
อ๋อ
ทำทำให้อาหารอร่อยขึ้นด้วยไหมคะ
อร่อยขึ้นไหมครับอร่อยขึ้นนะครับ
ค่ะ
<laughs> เป็นคำถามบังคับตอบ
<laughs> ถักทอง
เมื่อคืนเมื่อคืนไป support หนังเขาเป็นไงคะพี่แอฟสนุก
เมื่อวาน
สนุกไหม
อา
อ๋อ ค่ะ สนุกมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็
อืม
ค่ะต่อเลยค่ะแม่มาเลยค่ะ
อ่าไม่เป็นไรค่ะได้ค่ะ
ได้ค่ะได้
คือจริง ๆ อยากไปร่วมยินดีค่ะกับผลงานล่าสุดของนนท์ค่ะแล้วก็
อืม
แล้วแอฟเองก็ ก็รู้จัก หลาย ๆ คนในทีมงานด้วย ก็อยากไปร่วมแสดงความยินดีค่ะ
น่ากลัวไหมคะหนัง
น่ากลัว น่ากลัว สนุก ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ที่สำคัญรู้สึกแปลกใหม่ค่ะ ก็เลยอยาก อยากไปดูด้วย อยากเห็นว่า เฮ้ย เป็นยังไง ซอมบี้ในแบบฉบับของไทยเป็นยังไง แล้วปรากฏว่ามันก็มีอะไรแปลกใหม่มากกว่านั้นค่ะ
น่ากลัวแล้วซบไหมคะ
ครบไหมคะ
คะ
ได้ได้ได้มีครบไหมคะ
มี มี moment
คนเยอะคนเยอะ
โซฟโซฟ
อ๋อ
อ้า
มันมืดมันมืด
มันมืดอยู่นะ
คะ คะอะไร
หมายถึง
<laughs> ช็อตเลยช็อตเลย
หมายหมายถึงคนเยอะเลยไม่กล้าซบเหรอคะหมาย
ช็อตเลย
อะไรนะ
ถึงคนเยอะเลยไม่กล้าซบเหรอคะ
ใช่ๆ
อ่า
อืม
ที่เบียร์บอกว่าเป็นครั้งแรกที่ทานป๊อปคอร์นไม่หมดเพราะอะไร คะ
อะไรนะคะ
เมื่อกี้เบนบอกว่าทานป๊อปคอร์น
เป็นครั้งแรกที่ทานป๊อปคอร์นไม่หมด
ไม่หมดเป็นเพราะ
เพราะว่าหนังน่ากลัว
อ๋อ
เออ
เออ น่ากลัวไงเดี๋ยวต้องไปติดตามเองค่ะ
อ่า
อืมเขาเล่นดีไหมคะเขาเล่นดีไหม
โอ้เขาระดับนี้
โอ
อื้ ม ไม่ต้องพูดถึง
อา อันนนกุลล่ะ
ไม่ดี
ฮะ
<chuckles> นนท์ล่ะคะ พี่แอฟมา support เราเป็นยังไงบ้างคะ
อะไร ดีใจอยู่แล้วครับ เพราะว่าก็เอ่อพี่แอฟก็เป็นหนึ่งในคนสำคัญของผมครับ เพราะฉะนั้นการที่ได้มีกำลังใจจากเอ่อคนคนเนี้ยมันเป็นสิ่งที่แบบเราขอบคุณมากๆ
อ่า อืม
อันนี้คือเราชวนพี่แอฟไปเลยล็อกคิวหรือยังไง
พูด
ก็ก็ตามจริง ๆ เราก็มีบอกล่วงหน้าพี่เขาไปแหละครับ แต่ส่วนที่เขาติดงานหรือเปล่าสะดวกไหมก็มันเป็นเป็นเอ่อเป็นสิทธิ์ของพี่เขาครับเราเราไม่ได้ไปบังคับอะไร
แสดงว่านี่คือเซอร์ไพรส์ นี่คือเซอร์ไพรส์ไหมคะ?
เซอร์ไพรส์ที่ไป
ก็ถามว่าเซอร์ไพรส์ไหมคือพอเรามีชวนไปแล้วอะครับสุดท้ายแล้วคือพอพี่เขามาได้เราเราก็ดีใจแต่ว่ามันไม่ใช่ถึงว่าโอ๊ยเซอร์ไพรส์อย่าง
อืมแล้วแอปนี่คือล็อกคิวให้เลยหรือเปล่าสำหรับคิวหนังเมื่อวานพอเขาชวนแล้วอืม
<laughs> ก็
แบบ
ก็เลยเห็น story ของนนกุลติดแม่แอฟด้วย
อ่าใช่
อา
แต่
ก็ดีใจครับที่พี่เขา
แต่พอมา อืมแต่พอมาถึงงานเนี้ยหลายคนก็ตั้งตารอเนาะแล้วพี่เอกกี้พูดบนเวทีด้วย ออกงานครั้งแรกในฐานะคู่รักอะค่ะ
อันนี้ยังไงคะ
เดี๋ยว พี่แอฟอย่านิ่งสิคะ
ไม่รู้จะให้พูดอะไรอ่ะ
อันนี้คือแสดงอันนี้คือแสดงว่าเรียกได้แล้วใช่ไหมคะ
เออ
เรียกได้ยังครับ
อย่าโยนสิ
เอ็กเอ็กเอ่อยอมรับไหมคะตามที่พี่เอกพูดเลยไหมคะอะไรเป็นแบบนั้นเลย
น้อมน้อมรับคู่รักคำนี้ได้ไหมคะ
น้อมรับคำพวกคู่รักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรา
อ่ะ ไม่รู้ไม่ได้เตรียมมา
เราน้อมรับคำที่ทุกคนพูดครับ
โอ้
ครับ ส่วนตัวแล้วอย่างอย่างที่ผมบอกเลยว่าอ่าเราเราอาจจะยังไม่ได้ใช้คำนั้นอย่างเป็นทางการเท่าไหร่นะแต่เวลาถ้าเกิดมีคนอื่นพูดอย่างเงี้ยเราก็เราก็เข้าใจเราก็โอเคอยู่แล้ว
ไม่ติดไม่ติด
เราเราไม่ติดครับเราไม่ติดใช่
แสดงว่าแอปก็อนุญาตใช่ไหมคะอนุญาตใช้คำว่าคู่รักคนรัก
ได้เขียนข่าวง่าย
จะได้เขียนข่าวตรง
เนาะ
อ๋อจะเขียนข่าวง่าย
ประเด็นนะคะ
ใช่ค่ะ
เหรอคะหรือจะช่วยคิดคำอื่น
จะพี่แอฟจะช่วยคิดเหรอคะทำอะไรดีคะ
ๆทำไงดี
อุ้ยอย่าโยนมาเนี่ย
อ้า
อะไรก็ได้ค่ะอะไรก็ได้ค่ะ
อะไรก็ได้นะ
งั้นก็คู่รัก
อ่ะแล้วเวลา
อะไรก็ได้ที่ทุกคน happy ค่ะ
เออ
แสดงว่าคู่รักก็ได้เนาะอนุมัติ
ก็จริงๆผมก็มีเห็นคนใช้อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นก็ได้ครับได้เลยได้
แล้วแล้วเวลาแนะนำตัวแนะนำให้คนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยเราเราแนะนำกันว่ายังไงว่าอันนี้เป็นแฟนผมครับหรือคนรักผมครับหรืออะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อุ้ย
ผมส่วนตัวตอนนี้ผมยังบอกว่าเออผมเป็นคนคุยกับพี่เขานะแต่ว่าเป็นคนเดียวที่คุยครับแล้วก็เป็นคนสำคัญที่สุดแล้วตอนนี้
อ่า
แต่คนก็แซวพี่แอฟนะว่าตั้งแต่มีแฟนอะไรอย่างเงี้ย พี่เบิร์ด
พี่เบิร์ดแซวค่ะ
อ๋อ พี่เบิร์ด
<chuckles>
เจอรุ่นนั้นเข้าไปก็เลยแบบ อืม ไม่ ไม่
ไปไม่เป็น
ไปไม่เป็น
ค่ะ ถูกต้องค่ะ <chuckles>
เออ อ่าเหมือนล่าสุดพี่อ้ำอธิชาติแซวว่าตั้งแต่พี่แอฟแบบนนกุลเหมือนแบบพูดเร็ว
พี่อ้ำพี่อ้ำเหมือนกัน
อ่า
ขึ้นแบบตอบแบบฉะฉานขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว อัน อันนั้น อันนั้นเพราะว่าโดนเพื่อนแกล้งบ่อย
อ๋อก็คือ
เอาไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับมีมีนนท์
ไม่นะ
ไม่น่าเกี่ยวครับน่าจะเป็นเพราะว่าพี่เขาทำงานพิธีกรมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยทำให้แบบ
เออเออ
up up skill up level
แล้วพี่แล้วพี่แอฟรู้สึกว่าตัวเองพูดเร็วขึ้นไหมคะ
ก็ ค่ะ
หรอ
<laughs> เอ่อ แล้วก็แบบหมายถึงว่าเป็น รู้สึกเปิดมากขึ้น กล้าพูดกล้าคุยม มากขึ้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตั้งแต่ แอฟก็ว่าก็คงมีส่วนจากการทำพิธีกร
ค่ะ
ในหลาย
อย่าง
ๆ รูปแบบด้วย อะไรอย่างเงี้ย
อย่างอยากรู้ว่าเวลาที่ไปเจอหลายๆคนแล้วเขาแซวเขาพูดถึงเรามันรู้สึกยังไงบ้าง
อย่างสามแซ่บอย่างเงี้ยแขกรับเชิญเล่นทุกคนเลย
โอ้
เออ เดี๋ยวนี้มีชื่อนนท์ทุกเทปเลย
<chuckles>
บางทีก็รู้สึกเกรงใจ
ไม่เลยครับดีดีเสียอีก
อืม
ดีซะเองอ๋อ
อ้าว
แสดงว่านนกุลก็ happy ทุกครั้งที่มีคนแซวใช่ไหม
happy อยู่แล้วครับ
เออ
happy แน่นอนครับผม
เออ
แล้วตัวแอฟล่ะคะชินหรือยังเวลามีคนแซวเพราะแซวแซวกันเยอะมากจริง
ก็ชินค่ะ แต่อย่างที่บอกก็บางครั้งความรู้สึกที่ตามมามันก็คือเกรงใจอะ บางทีเราก็แบบ บางทีมันอาจจะเป็นงานสัมภาษณ์ หรือบางทีอาจจะเป็นงานขายของ หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าบางทีมันก็แยก
อ๋อแต่ไม่ต้องเกรงใจเลยครับ
แยกกันไม่ขาดระหว่างเรื่องส่วนตัวกับกับการทำงาน
อ๋ออา
บางทีก็จะเกรงใจ ก็จะแบบบอกเขาหลังไมค์ว่า เออ วันนี้ไปทำงานอันนี้มา แล้วมันอาจจะมีแบบ mention ถึงนะ อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
ๆอ่า
ซึ่งนนท์เขาก็น่ารัก เขาก็เข้าใจอะค่ะ
ซึ่งเราก็เต็มใจทุกครั้งที่โดนพูดถึงอยู่แล้ว
ๆอ๋อแน่นอน
นี่ <giggles>
อย่างอย่างพี่แอฟเองหลายๆครั้งให้สัมภาษณ์ชื่นชมว่าแบบคือนนท์ดูแลพี่แอฟดีแต่ไม่ใช่ดูแลแค่พี่แอฟดูแลคนรอบข้างน้องปีใหม่หรืออะไรเงี้ยรู้สึกยังไง
ผมว่าผมว่าผมก็ทำตามธรรมชาติของผมครับแต่ว่าก็คงไม่ได้โอ้โฮคงไม่กล้าพูดไม่กล้าอวยว่าเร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 าทำดีมากมายอะไรขนาดนั้นหรอกครับก็ก็ทำตามที่ที่เราพอพอจะพอจะรู้พอจะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราคงไม่ได้แบบบางบางรายละเอียดผมก็ผมว่าพี่เขาอะโอ้โฮอีก level หนึ่งเลยดีกว่าผมเยอะเลย
อืม
สู้สู้พี่เขา
ก็คือถ้าเทียบกันพี่แอฟดูแล
โอ้พี่เขาเหนือเหนือกว่าเยอะเลย
detail เยอะกว่า
ใช่ๆเพราะว่าพี่เขาเป็นโดยธรรมชาติพี่เขาคือเป็นคนที่ take care ทุกคนได้แบบดีมากๆ
แล้วชอบไหมคะ
ชอบครับ
นี่ชอบมากไหมคะ
ชอบมาก
ชอบใครอ่ะ
แล้วเราแอฟล่ะคะ
ๆชอบพี่แอฟเนี่ยแหละครับ
เอาแล้วแม่แม่แม่สู้เขาค่ะแม่
แอฟสู้
หลงกลเขาแล้วเนี่ย
แม่สู้เขา
หน้าแดงกว่าพี่แอฟแล้วอ่ะ
ก็เขาชงมาสักขนาด
เออ
แอฟอย่ายอมแพ้แอฟสู้เขา
แล้วพี่แอฟชอบไหมคะ
ติดตา
จะเอาให้ได้เลย ค่ะ
แกจะทำให้เสียชื่อ
ฮะ
อย่าเสียชื่อ
พี่แอฟเราต้องเราต้องใจสู้ค่ะ
เหรอ
ชอบไหมคะ
ก็ชอบถึงได้ยืนอยู่ตรงนี้
โอ้
ก็พอละ
เออ
ไปไม่
ร้อนมากเลยครับ
เออ
หม้อทอดร้อนมาก
อ่ะโอเคนะจบไหม
โอเคค่ะขอบคุณอะไรนะ
เออ
อัปเดตหน่อยหลังจากนี้จะมีงานคู่อีกไหมคะ
อ๋อไม่ติดเลยฮะก็มีมีมีอีกก็ได้ได้คือถ้าคิวมันตรงกันแล้วมันเป็นงานที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเค
เอา
ก็ยินดี
อย่างเงื่อนไขที่สำคัญที่สุดคือเรื่องอะไรอ่ะ
ในการรับงานคู่
คิวค่ะ
อ่า
ที่ผ่านมาอุปสรรคคือคิว
เขาจีบคิวกัน
ใช่
ค่ะ
มันก็จะเป็นแล้วก็ข้อรายละเอียดเล็กๆน้อยๆไม่ได้มีอะไรมาก
งานคู่หน้ามีร้องเพลงไหมคะ
อ่า
งานคู่หน้าจะร้องเพลงด้วย
โอ้ยตายแล้ว
ผมพูดตรงนี้ทุกคนเป็นพยานเลยถ้าเกิดพี่เขาร้องผมร้องถ้าพี่เขาร้องสองเพลงผมร้องสี่เพลงเลย
อ่ะนอนนอนพูดพูด
เอาแล้ว
พี่แอฟมีเงื่อนไขอื่นไหมคะถ้าพี่แอฟจะร้องเพลงไงค่ะ
วันนี้ก็คือการแบบว่า ข้ามกำแพงของแอฟอย่างหนึ่งแล้วนะการทำอาหารเดี๋ยวจะให้ข้ามไปร้องเพลงอีก
ค่ะ
อ๋อ
เขาพูดตั้งแต่งานงานคุณแป้งแล้วว่าอยากเห็นพี่แอฟร้อง
ใช่
อุ้ยตอนนี้รู้สึกเขาดาวมากเลยว่ากลัวปีใหม่มากเลย กลัวมากเลยอะ
ใช่
พี่เขาสัญญาไปแล้วไง
ค่ะ
ใช่
เออ
กำลังจะกระซิบบอกพี่แป้งว่าเราเปลี่ยนรูปแบบการจัดงานนะคะ
เป็นอะไร
จะถามว่าซ้อมไปหรือยังคะ
ค่ะ
ไปสมัครเรียนร้องเพลงก่อน
เปลี่ยนรูปแบบก็ยังร้องได้อยู่
ไม่เป็นไรพวกเราจะรอ
เออ
เปลี่ยนรูปแบบก็ยังร้องได้
จะรอนะคะ
จะรอนะคะ
รอ ผมก็รอเหมือนกันครับ
รอเพลง
โอ้กดดันกดดัน
รอร้องเพลงคู่กันนะคะ
อ๋อ ได้ครับ
ส่งปีใหม่ไปแทนได้ไหมคะ
อะไรนะ
ส่งปีใหม่
ส่งปีใหม่ไปแทนได้ไหมร้อง
น้องปีเขาร้องได้อยู่แล้ว
เอ
อ๋
เออน้อง
อ
อ
ปีน้องปีเขาร้องเป็นประ
ปีต้องร้องอยู่แล้ว
ปีต้องร้องอยู่แล้ว
จำเลย
เดี๋ยวปีร้องแถมเต้นด้วย
เออ
ถ้าถ้าเกิดแม่แอฟร้องแม่แอฟร้องแนวไหนดีคะ
อ่าสมมติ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  เข้ามาใกล้ๆ
เออ
สมมุติสมมุติเฉยๆสมมุติยังไม่ได้ไม่ได้อะไร
นึกตัวเองไม่ออกเลยค่ะ
เอาชื่อเพลงก็ได้ค่ะชื่อเพลง
อยากให้ร้องเพลงอะไรคะ
เพลงรัก
เพลงอะไร เพลงอะไร
คู่แท้
ผมผมขออันนี้ก็ได้ ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าก็ได้
อ่า
เพลงที่ติดหู
มันดูเป็นแอปมากเลยนะ
ไม่อะไรก็ได้อะไรนะ
โอเค
โอเคเนาะ
โอเคนะโอเคขอบคุณ
ขอบคุณนะคะพี่แอฟ
อินเสิร์ตหน่อยนะ